สวัสดีครับ FC ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวนาตาลคนอีสานสายเลาะครับ มื้อนี้เฮาอยู่หม่องเก่าครับ แม่น้ำโขงครับ มาเช็คระดับน้ำครับ หลังจากที่ฝนตกสองมื้อสองคืนครับ ระดับน้ำโขงขึ้นเรื่อยๆครับ ขึ้นอย่างต่อเนื่องครับผม คาดว่าอีกบ่กี่มื้อครับ เรียบร้อยครับ แถวนี้ หาดชมดงชมดาว แก่งหินงามเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเฮาพาไปชมบรรยากาศกันเลยครับ ไปเลยครับ เดี๋ยวมามื้อก่อนครับ แถวนี้ยังบ่มีน้ำครับ เริ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วครับ แม่น้ำโขงกำลังจะขึ้นครับ ฝนตกสองมื้อครับพี่น้อง นี่ครับ ต่อไปจะขึ้นมาท่วมครับเนี่ย อีกบ่กี่มื้อ ฝนยังตกอยู่ครับ ก็คือสิเรียบร้อยครับ สิได้เห็นอีกกับปีหน้าครับผม นี่ครับ พา FC ขึ้นมาเบิ่งครับผม มันก็สิขึ้นมานี่แหละครับ มันก็สิลัดขึ้นไปนี่แหละครับ แต่ฝนตกมาอีกนะ คือขึ้นท่วมแน่นอน เหมือนทุกปีแหละครับ ถ้าฝนมาอีกจักสองคืนคือเรียบร้อยครับ ขึ้นไปท่วมเบิดครับ ท่องเที่ยวเฮา ฟ้าวมาเช็คอัปเดตก่อนหมู่ครับ เพราะว่ายูทูบเบอร์หลายครับ เพิ่นมาถ่ายเกี่ยวกับน้ำโขงนี่หลาย เฮาต้องแย่งซีนก่อนครับ เป็นการแย่งซีนก่อนครับพี่น้อง ซีน ครับ น้ำโขงขึ้นเรื่อยๆครับ เก็บภาพบรรยากาศให้เอฟซีได้ชมครับ อีกคลิปหนึ่ง แย่งซีนยูทูบเบอร์เขาเจ้าก่อน นี่ครับ ระดับน้ำเริ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับ เริ่มลัดกันขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ อีกบ่โดนมันก็จะท่วม ทีมงานหาปลาก็สิไปบ่ได้แล้ว นี่ครับ ตอนนี้เพิ่นก็ยังสามารถลงไปตึกแหอยู่หม่องเก่าครับ ยังไปได้อยู่นิดหน่อย เอาสิพาเอฟซีขึ้นแล้วครับบัดนี้ ขึ้นฝั่งครับ เอา ตัวเดียวปล่อยมันไปซะ เอาบุญ เอา ให้โอกาสมัน ให้ได้ผู้ชมติดตามหลายๆเด้อ ไป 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 ปล่อยแล้ว ไปลูกไป ไป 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 เอา เอา บืนต่อ เอา สู่น้ำต่อครับพี่น้อง เอา หัวสักหัวขวมครับ ไป ไป เอา ไป โอ้ สู้แรงน้ำบ่ไหว ไปแล้วครับ ธรรมชาติของปลามันจะทวนน้ำครับ มันมักทวนน้ำ ท้ายคลิปก็ขอบคุณเอฟซีที่เข้ามารับชมด้วยครับเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ผลิตคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ ไปแบบน้ำขุ่นๆครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ